จริงหรือไม่เรียนเทรดจากหลายที่หลายสำนัก วิชาตีกันยับลมปราณแตกซ่าน คำตอบคือจริง และมันเกิดขึ้นกับมือใหม่หลายคน สมมุติคุณไปเรียนสำนักแรกเขาสอนสาย Price Action อาจารย์บอกว่าต้องรอแท่งเทียนยืนยันหรือแท่ง confirm แล้วพอคุณไปเรียนสำนักที่ 2 เขาสอนสาย indicator อาจารย์บอกว่าอย่าช้าดูสัญญาณปุ๊บเข้าปั๊บ ถ้ารอแท่งยืนยันกำไรหายหมด นี่แหละครับ ปัญหาของการเรียนหลายที่พร้อมๆกัน ไม่ได้ผิดนะครับ ที่จะเปิดหูเปิดตา แต่ปัญหาคือแต่ละที่มีปรัชญา มีแก่นความคิด ความรู้ที่แตกต่างกัน ถ้าคุณไม่เข้าใจแก่นของมัน แล้วเอามาผสมแบบมั่วๆ สุดท้ายก็ลมปราณแตกซ่าน ใช้อะไรก็ไม่สุดสักทาง อีกอย่างที่เจอบ่อย คนที่เรียนหลายที่มักจะเอามาเถียงกัน เช่น อาจารย์ A บอกว่าเทคนิคนี้ต้อง buy อาจารย์ B ดันบอกว่าอีกเทคนิคหนึ่งต้อง sell พอคุณเชื่อทั้งคู่กลายเป็นว่าสับสนหนักกว่าเดิม ไม่รู้ว่าจะ buy หรือจะ sell และวิธีแก้คืออะไร ไม่ใช่ว่าห้ามเรียนหลาย ๆ ที่นะครับ แต่คุณต้องเลือกสายหลักให้ชัดเจนก่อน ว่าคุณจะเดินเส้นทางไหน พอเชี่ยวชาญแล้วค่อยเอาเทคนิคจากสำนักอื่นมาเสริม และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญต้องปฏิบัติจริงให้เยอะจำไว้นะครับ การเทรดไม่ใช่การสะสมวิชา แต่คือการทำวิชาเดียวให้เชี่ยวชาญแล้วค่อยต่อยอด ดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าลมปราณแตกซ่าน วิชาตีกันเองในหัว วันนี้ให้หยุดแล้วเลือกทางเดินสักทาง เพราะแค่หนึ่งวิชาที่คุณทำได้ดีพอ ก็จะพาคุณไปถึงเป้าหมายแล้วครับ